อัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะพี่ๆ เป็น Toyota Altis New 1.6G รถปี 2020.21 มาในราคา 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,600 บาทเท่านั้น สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้พี่ๆ ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานรถหน่วยงานปลดระวางนะคะพี่ๆ ได้คันนี้ไปรับรองคุ้มแน่นอน ใครสนใจนะคะพี่ๆ ดูให้จบคลิป สวัสดีค่ะ พี่ๆ พบกับน้ำฝนอีกแล้วเป็นที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมินบุรี เป็นรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดย่านมินบุรีเลย มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอน เพราะว่ามีรถให้เลือกชมมากกว่า 400 คัน นี่น้ำฝนแพนให้ดูแบบนี้เลยนะตรงนี้นะโซนตรงนี้นะคะพี่ๆ มีรถเก๋งประมาณเกือบ 20 คันค่ะพี่ๆนะโซน A ตรงนี้ อันนี้จะเป็นที่สาขาหนึ่งนะคะพี่ๆ สามารถมาทดลองขับได้ที่นี่ มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอน มีรถให้เลือกชมกว่า 400 คัน ที่สำคัญบริษัทเปิดมาแล้วมากกว่า 25 ปี ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินของตัวเองด้วยไม่หนีหายไปไหนแน่นอนค่ะพี่ๆ มาที่นี่ครบจบแน่นอน ที่สำคัญมี 10 สถาบันการเงินรองรับ มีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านด้วยสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาที่บริษัทนะคะพี่ๆ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้น้ำฝนพาไปชมตัวนี้กันเป็นตัว Altis New 1.6G ปี 2020.21 มาในราคา 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,800 บาทค่ะพี่ๆ เดี๋ยวน้ำฝนพามาเริ่มต้นกันที่ไฟหน้ากันดีกว่า รถคันนี้รับประกันได้ค่ะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวาง มีเช็คระยะตลอด เขาเรียกว่าเช็คระยะตลอดไม่ต้องห่วงนะคะพี่ๆ ว่าจะทำสีที่สำคัญช่วงล่างเป็นปีกนก คันนี้ขับแบบสบายมากคันนี้ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยว มีไฟ daytime ในโคมเดียวกันที่สำคัญโคมไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอนดู ไม่มีไอน้ำค่ะพี่ๆดู กระจังหน้าเป็นแบบนี้สวยๆ อันนี้เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ พี่ๆพามาให้ดูกันแบบชัดๆ เดี๋ยวเรามีปรับสภาพให้ นี่จุดเชื่อมต่อของตัวรถไม่มีอ้าค่ะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ 16 นี่ยางยังใหม่ๆค่ะพี่เป็นยางปี 2024 ใช้งานได้ยาวๆเลยคันนี้ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอมไม้แน่นอน ดูสันกระโปรงคมกริบเลยค่ะพี่ๆค่ะไม่มีบุบไม่มีบุบแน่นอนนี่ ตัวโป่งซุ้มล้อแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีบุบค่ะไม่มีรอยขีดข่วนนี่ล้อด้านนี้กันบ้าง ดอกยางยังใช้งานได้อีกยาวๆนี่มาดูกันที่กระจกข้างค่ะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้า นี่ตัวสันกระโปรงสันข้างกระโปรง คมกริบอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆนี่ ดูหลังคากันบ้างนี่ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบแน่นอน ตัวอัลติสรุ่นนี้จะได้เป็นเบาะดำนะคะพี่ภายในจะเป็นเบาะดำ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED สวยๆแบบนี้เลยตกแต่งคิ้วจะตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆทะเบียน3614นี่ตัวโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบโคโรล่าอัลติสแบบนี้เลย เดี๋ยวเราชมด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังสามารถวางของได้แบบกระเป๋าเดินทางได้ 2-3 ใบค่ะพี่ๆวางของได้ค่อนข้างเยอะเยอะหน่อย ตัวน็อตต่างๆเราดูตัวน็อตต่างๆ ตัวน็อต ไม่มีเคลื่อนไม่มีหาย ให้ไปใหม่ๆแบบนี้เลย ไมล์จะอยู่ที่ 120,000 นะคะพี่ๆถือว่าใช้งานไม่เยอะมาก เดี๋ยวเราไปชมกันภายในกันดีกว่า ที่จับจะเป็นแบบโครเมียม ภายในจะได้มาเป็นสีดำเบาะหนังแบบนี้เลย นี่ที่จับจะเป็นแบบโครเมียมมี ระบบต่างๆ ตัวน็อต ไม่มีขยับค่ะพี่ๆยังใหม่ๆอยู่เลย นี่ใบประกัน เพิ่งเข้าอันนี้มา 2,000 โลยังใช้ได้อีก 8,000 โลค่ะพี่ แบต เบาะหนังตึงๆอยู่เลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ข้างซ้ายจะได้เป็นข้างซ้ายแบบนี้ จอได้เป็นจอเดิมๆจากโรงงานนะคะพี่ๆแต่ว่ารับสายวางสายได้ฟังเพลงได้นี่จะเป็นแอร์จะเป็นแบบ ออโต้ก็ได้กดเพิ่มต่างๆนี่ที่จับ เบาะนั่งข้างยังแน่นๆอยู่เลยค่ะพี่ๆนี่คอนโซลด้านหน้าสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลย กระจกแต่งหน้านี่ สภาพใหม่ๆเป็นรถหน่วยงานปลดระวัง สภาพดีค่ะพี่ๆเป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะตลอด เดี๋ยวเราไปชมกันด้านหลังดีกว่า รุ่นนี้จะมีแอร์แบ็ก7ตำแหน่ง สำหรับรุ่นนี้ ภายในสภาพสวยๆกิ๊กๆแบบนี้เลย นี่เบาะด้านหลัง มีสายมาให้3ที่สำหรับด้านหลัง เบาะใหม่นั่งสบาย นี่ เอาไปวิ่งงานได้สบายสบายเลยค่ะพี่คันนี้หรือว่าจะเอาไปใช้งานก็ได้เพราะว่าโครงสร้างข้างล่างเป็นแบบปีกนก เหมือนกันสะเทือน เหมือนรถ ขับง่ายแบบว่าตกหลุมตกอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะดูจากด้านหลังกว้างนะคะพี่ๆ กว้างๆแบบนี้เลย นี่ ด้านหลังมีแอร์มาให้ครบค่ะพี่ๆ นี่สภาพใหม่ๆเลยค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อมาหาน้ำฝนได้ 0825503316 เดี๋ยวน้ำฝนจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้ข้างล่างนี้ มีรับประกันมีตรวจสภาพรถให้ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ๆคันนี้ ไม่มีจมน้ำแน่นอน ไม่มีชนหนักแน่นอน เป็นรถมือสองสภาพเกรด A แล้วก็สภาพดีด้วยถ้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ เดี๋ยวน้ำฝนพาพี่ๆไปชมกันที่ห้องเครื่องกันดีกว่า มาค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันดีกว่า นี่สภาพยังใหม่ๆกิ๊กๆแบบนี้เลย ตัว หม้อน้ำตัวแบตต่างๆนี่ สภาพสะอาดสะอาดใหม่ๆ ตัวน็อตยังอยู่ครบไม่มีเคลื่อนไม่มีเปลี่ยนแน่นอน ขับก็ได้ใช้งานก็ดีค่ะพี่ๆค่ะ ตัวเม็ดอาร์ตนี่สติกเกอร์ยังอยู่ครบ แสดงว่าเป็นฝากระโปรงแบบเดิมๆไม่มีชนมาแน่นอน นี่สภาพใหม่ๆแบบนี้เลย สำหรับใครที่สนใจนะคะพี่ๆ Toyota Altis New 1.6G รถปี 2020.21 มาในราคา 510,000 บาท ฟรีดาวน์สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,600 บาทเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจนะคะพี่ๆ มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอน มีรถให้เลือกชมมากกว่า 400 คัน มี 10 สถาบันการเงินรองรับอีก ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่นี่มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศด้วย สำหรับใครที่ชอบนะคะพี่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตรถเข้ามาใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ